ริญพรญาติโยม เบิ่งความขี้สงสารของข้อยดูนี่ <laughs> ข้อยบ่เคยกินยาอันฮากไม้ฮากว่านฮากยาอิหยัง ฮากเถาวัลย์อิหยัง เอ็นอ่อนอิหยังนำเขาจักเทื่อ ด้วยความสงสารเนาะ หลงซื้อนำเขาว่าซั่นเถาะ สงสารว่าเพิ่นมาไกลซั้นเดะล่ะเนาะ ข้อยละนอนอยู่กุฏิซื่อๆ ก็เสียเงินพัน แม่ออกพ่อออกเอ้ย เว้าแล้วก็เว้าอยู่นี่ก็บ่ได้ขี้เหนียวดอก ขี้สงสารล่ะมันจั่งเสียเงินอยู่จั่งซี้นะ ข้อยนอนอยู่กุฏิของข้อยดีๆ นะ แล้วมาเคาะกระจกข้อยก๊อกก๊อกก๊อก ข้อยก็เหลียวเบิ่ง เอ้า โยมมาแต่ไส ก็เลยเปิดประตู มาแต่ไส ข้อยเลยถามมาแต่ไส โอ้ย ว่าสิมาหาคุณอาจารย์นี่ล่ะ เพิ่นว่า มาอิหยังเนาะ ซั่นดอก ข้อยคือบ่ฮู้จักเจ้า ว่าผู้ข้าสิมาขอ มาหาขายยาซั่นเด้ เพิ่นว่า ยาอิหยัง ยาสมุนไพร สมุนไพรอันใด รักษาโรคอิหยัง รักษาได้ซุโรค ว่าซั่นนะ เพิ่นว่า โรคอิหยังคือสิดีแท้ ยาอิหยังมันสิดีแท้ ซั่นดอก ยาผีบอก ยาเทวดาบอก เพิ่นว่า รักษาได้ซุโรคอีหลีเด้คุณอาจารย์ ปวดหลัง ปวดเอว เหน็บชา โรคเกาต์ ปวดข้อ ปวดหัวเข่า ประดงเส้น ประดงเลือด ประดงลม อันนั้นอันนี้นะ เพิ่นก็สาธยายไปเนาะ โรคอัมพฤกษ์อัมพาต มึนชา ปวดหัว ประสาท ไมเกรนนะ รักษาโรคความดันโลหิตสูง โลหิตต่ำ ไขมันอุดตันเส้นเลือด เบาหวาน โรคภูมิแพ้อากาศนะ ไซนัส ริดสีดวงจมูก ริดสีดวงทวาร เพิ่นก็เว้าไปเนาะ ริดสีดวงลำไส้ ข้อยก็เลยว่า ปะติโธ่ มันคือสิดีแท้ มันยาอิหยัง เอามาเปิดเบิ่งกันนะ เพิ่นก็เลยจกรวยออกมาจากกะต่าเพิ่นเนาะ จักอิหยังแหน่ เบิ่งดู หมู่เจ้าเบิ่งเอาดูนี่ จักอิหยังแหน่ อัน <laughs> เปียกอิหยังนี่นะ เปียกไม้อิหยัง เปียกลำไยติเนาะ อันนี้เด้ อิหยัง กินได้อยู่ติ เปียกต้นน้ำเกี้ยงติ โอ้ย <laughs> บาดนี้ คุณอาจารย์เป็นโรคอิหยังว่าซั่นนะ ถามข้อย ข้อยก็เลยว่า เอา อยู่ซื่อๆ เจ้าคือสิมาแช่งข้อยว่าให้ข้อยเป็นโรคอันนั้นโรคอันนี้ ข้อยก็คืออยู่ดีกินแซ่บอยู่ ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ บ่ บ่ได้ว่าจั่งซั้น คุณอาจารย์นะ มีอิหยังผิดปกติในร่างกายบ่ เพิ่นว่า ก็เลยว่า มี ข้อยนั่น เป็นอันอิหยังก็เขาเอิ้น กรดไหลย้อน กรดไหลย้อน กระเพาะบ่ดูดซึมสารอาหารไปเลี้ยงร่างกาย แล้วก็ร่างกายบ่ค่อยเผาผลาญนะ บ่เผาผลาญสารอาหาร ส่วนมากก็สิเอาไปเก็บไว้ เก็บไว้นะ ย้อนว่าข้อยจักอิหยังบุ ร่างกายข้อยบ่เผาผลาญบ่คือหมู่นะ ฉันน้อยๆ ก็อืดท้องจั่งซี้นะ คุมื้อนี้ฉันได้คาบเดียวก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ บวมขึ้น บวมขึ้น บ่จ่อยเด้ ฉันคาบเดียวก็บ่จ่อย ว่าให้ ลาวก็เลยจัดยาให้ ทีแรกก็มีแต่อันซุมเปลือกไม้อันนี้ละ คอลอแคแล บัดนี้ลาวกระปุกยาวิเศษลาวออกมาตั้งปึ๊ก ลาวตักอันนั้นอันนี้ใส่นะ ตักอันนั้นอันนี้อันนู้นใส่ เห็นบ่ แดงๆ แดงๆ นี่นะ คอลอแคแลน้อยๆ แน่ๆ ข้อยก็บ่รู้นำลาว <laughs> แล้วจักลาวใส่อิหยัง ข้อยละปวดหัว เอ้า มันยาอิหยังเนี่ย หมู่เจ้าคือเติมไป ข้อยมาสิกล้ากินซะแล้ว กินโลด ยาดีผีบอก เพิ่นว่า คุณอาจารย์ รับรอง คุณอาจารย์ต้องโทรหาฉันอีกแน่นอน เพิ่นว่า เว้าดีเว้าม่วนคัก แม่ออกก็ได้ ข้อยก็เลยถามว่าหมู่เจ้ามาแต่ไส เพิ่นก็เลยบอกว่าเพิ่นมาแต่ทางพุ้นล่ะ ทางขอนแก่นนะ ทางขอนแก่น ข้อยก็เลย ปัด คือมาไกลแท้ หมู่เจ้ามาไกลแท้ หมู่เจ้าขายได้อยู่ติ เวลาค่ำไสก็นอนหั่นติ ว่าซั่น แม่นตั๋วข้าน้อย บ่ได้เมือจักเทื่อเด้ เพิ่นว่า โค้งออกจากบ้านก็เป็นเดือน กว่าสิได้กลับบ้านก็เป็นเดือนสองเดือนพู้นแหละ เพิ่นว่าเด้ ก็เลยด้วยความสงสารเนาะ ด้วยความลิโตนคนเนาะ อาตมาก็เลย สิลองเบิ่งจักกระปุกนะ สิลองเบิ่งจักกระปุก <laughs> ก็เลยถามว่ากระปุกละเท่าใดล่ะโยม กระปุกน้อยๆ หมู่เจ้าเบิ่งดู กระปุกน้อยๆ กระปุกละ 350 บาท ปาดโธ่ ยาโรงหมอก็ 30 บาท รักษาทุกโรคนี่เด้ 30 บาทรักษาทุกโรคหนึ่งเด้ อันนี้ 350 บาทนี่ จักสิกิน กล้ากินบ่กล้ากินเด้อนี่ เพิ่นบอกว่าต้มก็ได้นะ เอาโยนลงหม้อเลย ต้มก็ได้ <laughs> หรือว่าเอาดอง ดองน้ำแดง ดองน้ำผึ้ง ดองโซดา ดองเหล้า เพิ่นว่า ผสมน้ำผึ้ง ผสมน้ำอุ่น ผสมน้ำสไปรท์ เพิ่นว่า อุ๊ย ดอง เว้าเป็นตาหลากหลายแท้ ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ ไปหาหมอนี่ ข้อยเสีย 30 บาทนี่ ข้อยเว้านำเจ้านี่ ข้อยเสีย 350 บาท เพิ่นก็เลยว่า โรคของอาจารย์นี่ คันสิให้หายขาดนี่ต้องซื้อสามกระปุกขึ้นไป เพิ่นว่า <laughs> ซื้อสามกระปุกขึ้นไป จักข้อยไปหลงคารมจั่งใด ข้อยก็ซื้อนำเพิ่นฮอดสามกระปุกน่ะ อีพ่ออีแม่นะ ย้อนความว่าหลิตนคนเนาะ หลิตนเพิ่นมาไกลน่ะนะ เอ้า เสียเงินก็ซ่างมันเถาะนะ ถือว่าได้เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลเฮ็ดทานไป ยานี่ก็จักสิกล้ากินบ่กล้ากินเด้อนะ ห่าเทื่อเพิ่นเอาอิหยังล่ะ ยาอิหยังก็ เอ็นเด้ามาให้สิว่าจั่งใด <laughs> ยาเอ็นชักกระตุกไปจั่งซั้นน่ะ กินเข้าไปสิบ่ชักกระตุกเบิดมื้อตินะ ข้อยบ่เคยกิน เว้าตรงๆ ผู้ใดเคยกินนะ ยาสมุนไพร มาจากนี่ มาจาก โอ้ ข้อยบ่เว้าออกชื่อดอก ให้อ่านเอานี่ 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 ข้อยบ่ออกชื่อดอก แต่ว่าข้อยก็ซื้อไว้นำเพิ่นซื่อๆ ข้อยหลิตนเพิ่น เพิ่นมาไกลนะ เพิ่นมาไกล แต่ว่าเว้าพื้นกะเสียหลายอยู่เนาะ เว้าพื้นก็ได้ 1,000 พุ้นเด้ สามกระปุกน้อยๆ เบิ่ง บ่ท่อฝ่ามือข้อย กระปุกส่ำนี้ 350 ข้อยไปหาหมอนะ สากกะเบือยันเรือรบ โรคอันนั้น โรคอันนี้ โรคเบาหวอกเบาหวาน โรคอันความดันโลหิตสูง โรคน้อยไปหาโรคใหญ่ 30 บาทรักษาทุกโรค สวัสดิการบัตรทองโรงพยาบาลของรัฐ หรือว่าอยากไปเอกชนก็เสียบ่ฮอด 200 เพราะว่าอิหยัง พระสงฆ์องค์สามเณรเนาะ ส่วนมากหมอทุกคลินิก หมอทุกโรงพยาบาลเอกชนก็สิทำบุญว่าซั่นเถาะ อันนี้ข้อยก็ทำบุญต่อล่ะ เว้าง่ายๆ ซะ สาธุเด้อ ผู้ข้าทำบุญมื้อนี้ ให้ผู้ข้าอย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนเด้อ ได้ซื้อยาคิลานเภสัช คันเป็นยาอีหลีหวา ซื้อมาไว้แล้วผู้ใดอยากได้ก็มาเอาไปรักษาเจ้าของ คันมันตรงกับโรค มันก็สิเป็นบุญเป็นกุศลอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ ให้ผู้ข้าอย่าเจ็บ อย่าจน อย่าป่วยนะ อย่าป่วยกระเซาะแกะแซะ ให้เป็นผู้มีโรคาพยาธิที่น้อยที่สุดนะ ให้มีอายุมั่นขวัญยืนเด้อ ได้ไถ่ถอน เพิ่นบอกว่ายาผีบอกนี่ เอามาไว้ให้ผู้อยากได้ ผู้อยากดี ผู้อยากเอาไปกินไปรักษาให้หายป่วยไข้ ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อ ติดต่อโดยตรงนะ กับข่อยนี่ล่ะ โดยเฉพาะแม่ออกชุมชนบ้านข่อย ผู้ใดอยากกินนะ ยาแก้โรคนะ อิหยังก็ กรดไหลย้อน กรดไหลย้อน <laughs> กรดไหลย้อน กรดไหลบ่ย้อนนะ ผู้ใดอยากได้ก็มาเอา บ่ได้ว่ากันนะ กระปุกละ 350 พุ้นเด้ นี่ คือสิดีกว่าอัน อิหยังก็ ยาหมออยู่โรงพยาบาล ยาหมออยู่โรงพยาบาลบ่มีราคา มีราคาอยู่แค่ 30 บาทนะ 30 บาทรักษาทุกโรค <laughs> ข้อยก็ใจดีเกิน เงินคู่มื้อนี้แฮ่งหายากเนาะ เว้าก็เว้าเถาะ แต่ว่าก็อนุโมทนาสาธุไปแล้วล่ะนะ คันเสียไปแล้วฮอดพันก็ให้ได้คืนมาพันล้านพู้นเด้ เพิ่นว่า บุ้ย คือสิว่าจั่งซั้นแท้ ฉะนั้นแล้ว มันเป็นอุทาหรณ์บ่นี่ ญาติโยมทั้งหลาย <laughs> ก็เลยอยากหัวเจ้าของ นอนอยู่ซื่อๆ อยู่ในกุฏิก็เสียเงินตั้ง 1,000 เบิ่งนี่ กระปุกน้อยๆ 350 อย่างคุณอาจารย์นี่ต้องเสีย ต้องกินตั้ง ให้มันครบสามกระปุก เพิ่นว่าจั่งสิหายขาด เพิ่น <laughs> โอ้ย เอ้า ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อ ติดต่อโดยตรงนะ พระอาจารย์เดนี่ล่ะ มาเอาโลด ผู้ใดอยากได้ อาตมาคือสิบ่กล้ากินดอก แม่นสิป่วยสิไข้ปานใดก็สิไปหาหมอแผนแพทย์ปัจจุบันนี่แหละ แผนแพทย์ปัจจุบัน แผนแพทย์โบราณนี่ จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง คันไปหาหมออันปัจจุบันบ่ดีก็สิหาหมอโบราณดอกนะ เอา ฝากเป็นอุทาหรณ์ไว้ส่ำนี้แหละเนาะ อันที่เสียไปก็สิถือว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะ ได้สั่งสมบุญบารมี ได้มีโอกาสสั่งสมบุญบารมีนะ ก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ส่ำนี้ละ ญาติโยมทั้งหลาย ค่อยพ้อกันใหม่ เอา เจริญพร